สวัสดีครับทุกท่านสายเกษตรกรตัวจริง วันนี้ผมมีของดีมาแนะนำให้รู้จักกันแบบจัดเต็ม นั่นคือ Kubota NeoStar A211N รถแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่กำลังมาแรงสุดๆสำหรับฟาร์มเล็กๆสวนผลไม้หรือแปลงปลูกแซมแซงแบบแคบๆลองนึกภาพดูสิครับฟาร์มของคุณแคบแคบเรียงต้นไม้ชิดกันแต่ต้องไถพรวนฉีดพ่นยาหรือลากพ่วงของหนัก A211N คันนี้จัดการได้หมด ขนาดตัวเล็กแต่พลัง 21 แรงม้า แถมขับเคลื่อน 4 ล้อหมุนตัวได้โค้งแคบแค่ 2.1 เมตร ใครใช้แล้วต้องร้องว้าวแน่นอนไปดูกันเลยครับว่ามันเจ๋งยังไงบ้าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ คันนี้เป็น NeoStar Series จากคูโบต้าญี่ปุ่นแท้ๆ ขนาดกระปริบๆยาวแค่ 2.41 เมตร กว้างแค่ 1.015 เมตร สูง 1.28 เมตร น้ำหนักเบาแค่ 630 กิโลกรัม เหมาะสุดๆ กับสวนทุเรียนมะม่วงยางพารา หรืออ้อยที่แถวแคบๆ เข้าซอยได้ฉิววอวไม่ทำลายต้นไม้ล้อหน้า 7.00 x 12 ล้อหลัง 8.30 x 20 ระยะต่ำสุดจากพื้นสูง 325 มิลลิเมตร ขับลุยโคลนลุยเนินได้สบายไม่ติดหล่มง่ายง่าย 4WD ขับเคลื่อน 4 ล้อกอดแน่นทุกสภาพพื้นดิน เครื่องยนต์คือหัวใจหลัก ETVCS 3 สูบ 1001 cc พลัง 21 แรงม้า PTO 15.4 แรงม้า หมุนรอบ 2,600 RPM โทกอสูง 58.3 นิวตันเมตร ระบบหล่อเย็นน้ำทำงานเย็นตลอดไม่ร้อนง่าย แม้ใช้หนักๆในแดดร้อนๆของไทยประหยัดน้ำมันสุดๆ ถังใส่ได้ 23 ลิตรวิ่งได้นานๆ ไม่ต้องเติมบ่อยกรองอากาศแบบแห้งทนฝุ่นได้ดีเสียงเงียบน้อยนั่งขับสบายเหมือนรถเก๋งเลยครับ ปลายฟางสะอาดมาตรฐานญี่ปุ่นแท้ ระบบเกียร์และขับเคลื่อนคลัตช์แห้งเดี่ยวเกียร์หน้า 9 สอปิดหลัง 3 สอปิดความเร็วสูงสุด 19.8 กิโลเมตร ชั่วโมง ต่ำสุด 1 กิโลเมตร ชั่วโมง ปรับได้ละเอียดไถนาหว่านเมล็ด หรือลากพ่วงชิวๆเบรกน้ำมันจินเบรกนุ่มทนทานปลอดภัยพวงมาลัยแมนนวลแต่เบามือเพราะตัวรถเล็กหมุนนวล 180 องศาในพื้นที่แคบได้เลยสวนผลไม้แถว 5 ฟุตเข้าออกง่ายเวอร์ ระบบไฮดรอลิกและ PTO ยกของหนักได้ 750 กิโลกรัม 3 จุดลิงก์พร้อม Super Draft Control ปรับความลึกอัตโนมัติไม่ลื่นไถล PTO คู่เศษ 540 ส่วน 980 RPM ต่อเครื่องจักรได้เพียบเช่นโรตารี่มูลไถเครื่องหว่านปั๊มฉีดยาหรือรถเข็นลากยกหัวไถพรวนดินในสวนอ้อยได้ลื่นๆ มาดูการใช้งานจริงกันบ้างครับลองนึกภาพตีกรดสวนทุเรียนคันนี้เลี้ยวซ้ายขวาได้ฉับไวไม่ชนต้นฉีดยาพ่นกำมะถันสวนมังคุดสูบน้ำแรงยกบูมสูงไถดินแซมแซงระหว่างแถวอ้อยขนาดแคบพอดี ลากฟางข้าวหรือผลไม้ 750 กิโลกรัม ชิวๆหรือตีดินพรวนนาก่อนหว่านข้าวทุกงานจบเร็วประหยัดแรงน้ำมันกินน้อยวันละ 5-6 ชั่วโมง เติมทีเดียว จุดเด่นที่เหนือกว่า 1 ขนาดเล็กแต่แรงเยอะเหมาะฟาร์มไทย 2 4WD บวกระยะห่างพื้นสูงลุยทุ่งนาโคลน 3 หมุนโค้งแคบงานสวนผลไม้ perfect 4 เครื่องคูโบต้าญี่ปุ่นทนเงียบทนทาน 5 ระบบ Super Draft ยกหนักไม่ลื่น 6 ราคาคุ้มค่าในไทยประมาณ 250,000 ถึง 300,000 บาท เช็คราคาล่าสุดที่ตัวแทนคูโบต้าใกล้บ้านเช่นธานุนชัยหรือคูโบต้าชลบุรี ผ่อน 0% ดาวน์น้อยซื้อง่าย ข้อเสียมีไหม พวงมาลัย manual ใช้ยาวๆอาจเมื่อยบ่าแต่ตัวเล็กอยู่แล้วยกสูงสุด 750 กิโลกรัม ไม่เหมาะงานหนักเกินแต่สำหรับฟาร์มเล็กกลาง perfect เลย รีวิวผู้ใช้ 5 ดาวชมว่าเครื่องเย็นเกียร์นุ่มประหยัดทนทาน 5 ปี 5,000 ชั่วโมง สรุปเลยครับ Kubota NeoStar A211N คือรถแทรกเตอร์ในฝันสำหรับเกษตรกรไทย เปลี่ยนงานหนักให้ง่ายผลผลิตพุ่งรายได้เพิ่มอย่ารอช้าไปทดลองขับที่โชว์รูมคูโบต้าวันนี้กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบรีวิวนี้กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ จะมีรีวิวเครื่องจักรเกษตรเจ๋งๆมาเรื่อยๆคอมเมนต์บอกด้วยว่าคุณใช้แทรกเตอร์รุ่นไหน หรืออยากรีวิวอะไรเจอกันใหม่ครับสายเกษตร